อ่า เจซี่ไอตัวป่วน ทีเนี้ยแกเคยป่วนในเรื่องการทำลายบล็อกมานานแล้ว เอาละเจซี่ ทีนี้เราก็ได้ทำตามสัญญาของท่านผู้ชมแล้ว ฉันได้ทำการสร้าง backroom level ถัดไปเรียบร้อยแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
นี่ไงมันอยู่หลังประตูนี่ เอาล่ะ ไอเจซี่ตัวป่วน แกจำแต่ก่อนได้ไหม ว่าตอนที่แกเคยทำคลิปพลาด มันเป็นเพราะว่าแกทุบบล็อก
ไม่ได้ทุบสักหน่อย นี่ใช่ไหมเราเข้าทางนี้ใช่ไหม
นี่ ใช่แล้วเราลอดผ่านช่องระบายอากาศที่มีหนูโผล่มา ซึ่งดูเหมือนว่านั้นพวกเราจะสามารถรอดจาก Warden ได้ในเลเวลนี้ <coughs> เราก็เลยรอดจากเลเวลนี้ได้ และนี่คือประตูที่จะเชื่อมต่อไปยังเลเวลถัดไป ซึ่งเจซี่ ฉันว่านะเลเวลถัดไปเนี่ยมันต้องมีความหลอนอะไรสักอย่างแน่ เพราะว่าเราได้ผ่านพื้นที่ที่ดีมาหลายรอบแล้ว นี่คือเลเวลที่มันจะทำให้จิตใจนายนั้นเปลี่ยนไป อ่ะเจซี่นายพร้อมที่จะไปลุยต่อเลเวลถัดไปหรือยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาละเจซี่ฉันเปิดประตูแล้ว ฉันพร้อมจะเปิดประตูแล้ว
เร็วดิ อย่าชักช้าเร็ว
โอ้ยายแก่แล้วนะให้เวลายายหน่อยนะ เอาละไปเลย โอ้โอ้ my god โอ้ คุณพระนะนี่มันเลเวลน้ำท่วม
เต็ม
ดูดิ
จะดีแล้วไงสวยดีฉันชอบ
เอาล่ะ
ลุยกันเลย
เจซี่ในมุมมองของนายอ่ะมันจะดูปกติ แต่นายลองดูในมุมมองของฉันดิ มันมืดและหลอนมากเลยนะดูดิ เนี่ยมาดูในกล้องของฉันดิ
เฮ้ย
หลอนมาก เอาล่ะปิดประตูก่อน โอ้แล้วเจซี่ แล้วน้ำมาทำให้เราเดินช้าด้วยอ่ะ โอ้โห เพื่อนเจซี่ ดูในจอฉันดิ เลเวลนี้วังเวงอ่ะ ดูดิ
ใจแล้วอังเวง
ถ้านายถ้านายไม่รู้ว่าความสมจริงมันเป็นยังไง นายดูมาในจอฉันก็ได้ โอเจซี่ เราควรจะต้องถือไฟฉาย หยิบไฟฉายขึ้นมา นี่ไฟฉาย เอาล่ะ ฉันหยิบไฟฉายด้วย กินข้าวกล่องทำไมเนี่ย อ่ะนั่นแหละถือถือไฟฉายเนี่ยถือถือเนี่ย
อ่าโทษทีหิว
เนี่ย เลื่อนมาตรงเนี้ย แล้วก็กด F ทีนึงจะได้เป็นถืออีกมือนึงได้ เอาล่ะเจซี่ เราถือไฟฉายนี้ ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะ ว่าไหม ไฟฉายมันช่วยได้นิดหนึ่ง เอาล่ะเจซี่ อันนี้คือทางตัน แล้วเราก็ต้องไปอีกทางหนึ่งละ อันนี้คือประตูที่เราผ่านมา แล้วก็ต้องมาทางนี้ เจซี่ ฉันหลอนมากเลยอะดูในจอฉันดิ เนี่ย
เห็นจะร้อนเลย
ก็เพราะว่าในจอนั้นไม่หลอน เอาล่ะเจซี่ กด เพื่อนถ้าเรากด spacebar เร็วขึ้นเราจะไปเร็วขึ้นนี่ กด spacebar ค้างไว้แล้วก็กดเดินหน้าเราจะไปได้เร็วขึ้น แต่ว่าระวังด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นนายกำลัง โอโอเจซี่ มุมมองนี้มันเหมือนกันแล้วก็มืดมันทำให้ฉันมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย แล้วเราจะไปทางไหนดีอะ
เฮ้ยเดินไปนี่ก็ทางตันแล้ว เฮ้ยไม่แน่อาจจะไม่ตันก็ได้
โอเจซี่นายดูในนายดูในมุมของฉันดิตรงเนี้ยมันมันวังวังมันวังเวงมากเลยอะ
อืม
โอ้ my god
เรามีทางให้เลี้ยวขวา
ถามว่าในนี้มีผีวาเดนในร่างน่ากลัวนะฉันบอกเลยเดี๋ยวแกเจอหลวงพ่อฉันหน่อย ฉันจะเรียกหลวงพ่อมาอัดนายบอกเลย โอเจซี่วังเวงจัดเอาล่ะเจซี่ตรงนี้เราต้องข้ามไปแล้วเพราะว่าพื้นที่นี้มันใหญ่นะ เอาล่ะเจซี่ตอนนี้เราข้ามอยู่ตรงนี้แล้วนายได้ยินเสียงไหมนั่นมันคือวาเดนนายได้ยินเสียงไหม
ได้ยินอยู่แล้ว
นายเราต้องหาวิธีเงียบๆไว้อะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเสียงดังอะมันจะจับได้แล้วเราก็ต้องมาเพ่นอีก
เงียบทำไมเราไปจะไปทุบมัน
นายแน่ใจหรือว่านายจะท้าทายอำนาจมืดฉันได้ยินเสียงมันอยู่ด้านหน้า แล้วน้ำมันทำให้เราเคลื่อนที่ช้ามากเลยอะเจซี่
สัมผัสได้ว่าข้างหน้าเริ่มมีอาการมืดแล้ว
อ๋อ มันมืดของจริงเจซี่ถอยออกมาจากตรงนี้เร็วเข้า ถ้าถอยถ้าเราถอยออกมาจากห่างมันอ่ะเราจะมองอะไรเห็น มั้งฉันมองอะไรไม่เห็นเลยทุกอย่างมืดไปหมด เจซี่นายดูในจอฉันดิมันมืดจัด
นายก็เดินหน้าอย่างเดียว
ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยมันมืดไปหมดโอ้มันจับฉันได้แล้ว
ไหนมันอยู่ไหนฉันจะไปล่อ
เพื่อนล่อเพื่อนล่อทีฉันมองอะไรไม่เห็นฉันจะล่อไม่ได้ โอ้อะมันโจมตีฉันแล้ว มาดิโอ้ ว่านะเดี๋ยวจะหลวงพ่ออาร์
ไอ้มานี่
พี จี ฉันหน่อย ล่อมันอ่ะ เจสซี่ จัดการมัน โอ้มันเห็นนายแล้ว รีบเห็นเจสซี่ไม่งั้นมันอัดนายแน่ โอ้เจสซี่สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วตอนนี้ของฉันตกด้วยอ่ะ
มันก็อยู่ที่เดิมมันนั่นแหละ
โอ้ฉันมืดอีกแล้ว
อ้าวมันโผล่มานี่แล้วนี่หว่า
มันยิงแกนพลังงานมาแล้ว
ยิงแม่นด้วย
วาเดนเดี๋ยวก็เจอหลวงพ่อ อาร์ พี จี ฉันหน่อยหลวงพ่อ อาร์ พี จี ทำการอัดนายด้วยรถมอไซค์คู่ใจแล้วก็ อาร์ พี จี แล้วตอนนี้ฉันมืดจัดเลยอ่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย
มันก็จะอยู่แถวนี้
โอโอเคฉันหายมืดละฉันต้องรีบเพ่น เฮ้ยเจสซี่ตอนนั้นนายถึงประตูแล้วเพื่อนรอฉันด้วย เจสซี่
ของนายนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวนี่มันประตูเริ่มต้น เจสซี่นี่มันประตูเริ่มต้นไม่ใช่นี่หว่า
ดูอะไร
ประตูประตูจุดไฟจะต้องไปตรงนั้นแน่นอนประตูทางออกอะเรารีบเป็นไปจากที่นี่ดีกว่า ไปกันเร็ว โอ้พระเจ้า วาเดนมาโหดมาก แถมมีหลาย skill ด้วย โอ้ พระเจ้าช่วยลูกด้วย เจซี่กด spacebar ค้างไว้จะได้ แล้วก็เดินหน้า เราต้องรีบไปให้ห่างจากที่นี่ที่สุด นอกจากวังเวงแล้วยังอันตรายจัดๆ และแถมเอาเอาน้ำมาให้เราเคลื่อนที่ช้ายิ่งกว่าเดิม เอ้ย เจซี่หน้าประตูทางออก รีบไปแล้ว
ไปเลย
หวังว่ามันคงไม่มาทางนี้นะ พระเจ้าได้โปรดให้เวลาเราด้วย เอาล่ะเจซี่มาเลย มาเร็ว มาทางนี้ ตามมา มาทางนี้เลย เร็วเข้า โอ้ เจซี่กระตุก เข้ามาเร็วเออ เอาล่ะเจซี่ ตอนนี้เราหนีออกมาจากเลเวลสุดวังเวงได้แล้ว เจซี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ เออ เอาล่ะเจซี่ มันจบแล้ว เรารอดมาได้แล้ว เพื่อน เจซี่ เป็นไงบ้างกับการเอาตัวรอดจาก Warden ในเลเวลในเลเวลวังเวง และนอกจากวังเวงแล้ว มันแถมยังมีการเอาน้ำมาให้เราเคลื่อนที่ช้าแล้วก็จะได้หนีมันไม่พ้นอีกต่างหาก
อืมก็ดีไปอีกแบบนึงนะ
แล้วนายว่ามันวังเวงไหม ถ้านายดูในจอฉันอะ นี่ดูเหมือนว่า
โอ้จอไปเร็วทางไปไปตก
เอาล่ะเจซี่ เราอย่าเพิ่งรีบไปดีกว่าเลเวลนั้นแหละถ้ายังสร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เลเวลนี้ร้ายกาจมาก เอามันตายซ้ำอีกรอบนึงแล้ว เพราะว่ามันมืด เอาล่ะ แล้วคงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Da da da, uh, uh, da da da, uh, uh, down, down.